สวัสดีค่ะ เสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่นี้นะคะ เป็นเสียงจาก DJI Microphone กล่องนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเนี่ยนะคะเป็น Wireless microphone ตัวค่อนข้างล่าสุดในตลาดตอนนี้เลยนะคะ พอดีช่วงนั้นค่ะเบลเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะได้ Wireless microphone ดีๆ สักตัวหนึ่งนะคะ มาใช้ในการทำคลิปวิดีโอ ทั้งในช่องนี้แล้วก็ตอนที่ทำงานพิธีกรด้วยนะคะ ก็เลยลองหาข้อมูลนะคะ จริงๆเนี่ยตอนที่เดินไปร้านวันนั้นนะคือกำเงินไปซื้อแล้วจะไปซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็มาสะดุดตากับเจ้าตัวนี้ค่ะ ที่เพิ่งออกมาวางจำหน่ายพอดี แล้วก็ลองหารีวิวดูเลยนะวันนั้นแบบมีคนเพิ่งทำคลิปรีวิวแค่ 2-3 คลิปเองนะคะ แต่ด้วยความที่เจ้า DJI Microphone ตัวนี้เนี่ยต้องตาต้องใจมาก แล้วก็ดูใช้งานง่ายมากนะคะ จากที่พี่ที่หน้าร้านเขาแนะนำมานะคะทำให้ตัดสินใจไม่ยากเลยที่รับเขามาอยู่ในครอบครองนะคะ แล้วก็ได้ทดลองใช้มา 2-3 สัปดาห์แล้วนะคะ ก็ชอบมากๆเลยนะคะ ด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัดสะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในกล่องนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ
โอเค แต่ว่าก่อนที่เราจะไป unbox กันนะคะ ขออนุญาตเก็บไมค์ก่อนเพื่อที่เราจะได้ดูว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรบ้างจริงๆ แล้วก็มันเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เลยเป็นเสียงจากกล้อง Sony ZV-1 นะคะ เป็นไมค์ของกล้องมาเลยนะ อ่ะ พร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในกล่องจิ๋วๆกล่องนี้เนี่ยเขา มี
Hey, what happened?
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ในกล่องจิ๋วๆกล่องนี้เนี่ยเขามีอะไรอยู่ข้างในบ้างแล้วถูกใจมันยังไงบ้าง พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือ DJI Microphone นะคะ เป็น Wireless Microphone นั่นเองที่มีตัวรับสัญญาณ 1 ตัวนะคะ แล้วก็มีตัวส่งสัญญาณหรือว่าไมโครโฟนเนี่ย 2 ตัวมาพร้อมกับเคสแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็เป็นเคสที่สามารถชาร์จไฟในตัวได้ด้วย กล่องก็เล็กๆ กระทัดรัดน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ถ้าดูข้างกล่องนะคะ เราก็สามารถอธิบายได้เลยว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือมีไมค์ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีขนฟูๆแบบนี้แถมมาให้ด้วยมีไมค์2ตัวนะคะ ตัวรับสามารถต่อกับมือถือก็ได้นะคะ หรือว่าใช้งานกับกล้องก็ได้เช่นเดียวกัน หลังกล่องนี้ก็ขายของเรียบร้อยนะคะ Made for iPhone ใช้กับ iPhone ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับนี่ อันนี้เป็นกล่องแรกดูชั้นแรกก่อนเลยค่ะ ก็จะมีเป็นถุงผ้าสีดำแบบนี้มาให้นะคะ ซึ่งถุงผ้าสีดำนี้เนี่ยก็มีโลโก้ DJI เรียบร้อย ด้านในมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ด้านในนะคะที่เขาให้มาก็จะมีอันที่1นี้เลยค่ะ ก็จะเป็นสาย USB นะคะไป Type C นะคะสำหรับเสียบต่อกับอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะคะ และต่อมานะคะก็คือสายนี้นั่นเองค่ะ เป็นสายที่ต่อจาก ตัวรับสัญญาณนะคะ ตัวรับเสียงหรือ receiver ต่อกับช่องเสียบไมโครโฟนของกล้องของเรานั่นเองค่ะ อันนี้เบลใช้บ่อยสุดเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ่ายด้วยกล้องเนาะ และอีก 2 อันในถุงค่ะ ก็คือเจ้าขนฟูน่ารักน่ารัก 2 อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวกันลมนะคะ ที่เอาไว้สำหรับคลุมไมค์ไว้เวลาที่เราไปอาจจะไปถ่ายทำนะคะ ในที่ที่มีเสียงรบกวนหรือว่ามีลมเยอะนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ในถุงนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็น คู่มือการใช้งานนะคะ ที่ต้องบอกว่าเบลแทบจะไม่ได้เปิดอ่านเลยนะ เพราะว่าแค่ฟังพี่ที่ร้านเขาอธิบายนะคะ หรือว่าเปิดมาเนี่ยมันใช้ง่ายมากๆจริงๆนะคะ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญของเราแล้วที่เราอยากดูกันนะคะ ก็คือนี่เลย เจ้า DJI Microphone นี้ค่ะ ขนาด ประมาณฝ่ามือนี้เองนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นเคสที่ใส่ไมค์ที่มันเป็นเคสชาร์จไฟในตัวค่ะ เราสามารถชาร์จเหมือนชาร์จ power bank ได้เลยนะคะ โดยใช้เป็น USB Type C นะคะ เป็นอันที่เขาเตรียมมาให้ก็ได้ แล้วเราก็ใช้อะแดปเตอร์ที่เรามีนะคะ หรือว่าจะใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆของเราได้เช่นกันนะคะ ตัวเคสนี้นะคะก็จะมีความเป็นเนื้อ matte ค่ะ สีดำด้านๆ แล้วก็มีลายนะคะ คือดู น่าพกพา น่าใช้มากๆเลยนะคะ มีโลโก้เล็กๆอยู่ข้างบน พอเปิดขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีสถานะไฟบอกอยู่นะ อันนี้ชาร์จไว้เต็มแล้วนะคะ และด้านในค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยไมค์หรือว่าตัวส่งสัญญาณนะคะ 2 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีตัวรับ 1 ตัวค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมี USB 2 อันที่เอาไว้ใช้ต่อกับมือถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะคะ ที่ใช้ Lightning หรือว่าเป็น USB-C ก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวเราหยิบออกมาดูกันทีละตัวเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือ ตัวรับสัญญาณนะคะ หรือว่า receiver นั่นเอง เราก็จะเห็นนะว่ามันมีอยู่2ช่องสัญญาณที่เรารับมาก็คือไมค์ทั้ง2ตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถกดปุ่มปิดเปิดได้ตรงนี้นะคะ ก็กดค้างไว้สักพักหนึ่งมันก็จะปิด กดค้างไว้นะคะ เขาก็จะเปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งเบลก็ใส่เข้าไปในเคสก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้ว สำหรับเครื่องรับเนี่ยนะคะ จะมีหน้าจอเป็นจอสัมผัสแบบ OLED ค่ะ ซึ่งเราสามารถเลื่อนขึ้นนะคะ แล้วก็เลื่อนไปปรับค่าต่างๆได้ในตรงนี้เลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ บางทีเราตั้งค่าไว้แล้วใช่ไหมคะ เราอาจจะกลัวมือเราไปเผลอโดนตอนที่กำลังอัดอยู่นะคะ เราก็สามารถกดล็อกหน้าจอได้เช่นเดียวกัน โดยกดปุ่ม power เนี่ยนะคะ 1 ครั้งแบบไม่ค้าง หน้าจอมันก็จะล็อกไว้แบบนี้ละค่ะ ถ้า unlock ก็ กดอีก1ครั้งนะคะ ก็จะ unlock เรียบร้อย อันนี้ก็คือในส่วนของตัวรับนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของไมโครโฟนทั้ง2ตัว ขนาดเป็นยังไงบ้างคะ น่ารักมากๆ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ ซึ่งไมโครโฟนทั้ง2ตัวนี้นะคะ ติดได้2แบบเลยค่ะ นี่จะเป็นหนีบกับเสื้อไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ ใช้เป็นแม่เหล็กค่ะ บางทีเรารู้สึกว่าไม่อยากให้ออกมาข้างนอกเถอะทะนะคะ ก็เอาไม้ไว้ในเสื้อใช่ไหมคะ แล้วก็เอาแม่เหล็กอีกอันนึงแปะไว้ข้างนอก แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่ง DJI Mic ตัวนี้ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยนะคะ นอกจากจะรับเสียงได้ไกลถึง 250 เมตรแล้วเนี่ย ในตัวของไมโครโฟนนะคะ ยังสามารถกดบันทึกเสียงได้ด้วยนะคะ ถ้าเรากด 1 ครั้งแบบนี้ ไฟสีแดงขึ้นค่ะ แปลว่าไมค์ตัวนี้กำลังบันทึกเสียงแยกให้เราอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งมีพื้นที่ความจำภายในไมค์ตัวนี้นะคะ ถึง8 กิกะไบต์ด้วยกัน ก็คร่าวๆเก็บเสียงบันทึกไว้ได้ประมาณ 14 ชั่วโมงเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้ามันเต็มเนี่ยเราก็สามารถ format มันได้นะคะ เอาข้อมูลออกก็ใส่สายตรงนี้เสียบเข้าอุปกรณ์ของเราง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเวลาที่เราบันทึกกับกล้องกับ iPhone เนี่ยเสียงมันบันทึกเข้าไปอยู่แล้ว แต่บางทีเราอาจจะอยากบันทึกเพิ่มเติมเก็บไว้สำรองไว้อีกอันนึงนะคะ เผื่อว่าเสียงตรงไหนมันขาดมันหายไปอะไรยังไง เราก็ยังมีตัวนี้สำรองไว้ใช้ได้นั่นเอง สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะอยากจะให้ดูตรงนี้เลยค่ะ เป็นตัวหัวที่เอาไว้ต่อกับ iPhone นะคะ เป็น Lightning หรือว่าเป็นตัว USB-C นะคะ วิธีการนะคะ เราจะเอามันมาต่อกับตัว receiver ตรงนี้ค่ะ เพื่อเอา receiver ไปเกาะกับโทรศัพท์ของเรานะคะ วิธีการก็ง่ายๆค่ะ ก็คือดันเจ้าตัวนี้ออกมานะคะ ซึ่งมันจะแข็งแรงดันยากนิดหนึ่งนะคะ ขอเวลาครู่เดียวค่ะ นี่ เราก็ดันมาตึ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุติว่าเราจะต่อกับ iPhone นะคะ เราก็เลือกหัวที่เป็น Lightning นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปแทนที่ตรงนี้ได้เลย ปึ้ง แบบนี้นะคะ receiver ของเราก็พร้อมสำหรับที่จะใช้กับ iPhone แล้วล่ะค่ะ นี่ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะ ก็คือสามารถเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยที่จะทำการถ่ายวิดีโอแล้วก็บันทึกเสียงด้วย iPhone ของเราค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เบลชอบมากๆเลยนะคะสำหรับ DJI อันนี้คือเขามีกล่องที่แบบ คือมัน all in one อ่ะ มันคิดทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่บางทีชอบทำของสูญหายอย่างเรานะ คือไมค์ก็วางไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัว USB เราก็เก็บตรงนี้ หนึ่ง สอง เก็บให้เรียบร้อย ที่เหลือก็จะเป็นช่องใส่ receiver ใช่ไหมคะเราก็ประกอบเข้ากับตัว hot shoe อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ นี่นะคะ ก็ปึ้งลงไปแบบนี้ คือ เราก็สามารถเช็คได้ว่าเอ้ยอุปกรณ์เรา 1 2 3 4 5 ครบหรือเปล่าหายไปไหนหรือเปล่านะคะ แล้วก็แบบ on the go อะอย่างเงี้ยก็คือไปได้เลย ไม่ลำบากอะไรเลยนะคะ ในการพก wireless microphone เพิ่มอีก 2 ตัวในการไปทำงานแต่ละครั้งค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราลองไปทดสอบฟังเสียงเวลาเราไปยืนพูดในที่ต่างๆกันบ้างค่ะเบลก็จะใช้ตัว receiver อันนี้นะคะ ต่อเข้ากับกล้อง ZV-1 ที่ถ่ายอยู่นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เอาเสียบเข้าไปตรงนี้ค่ะ ตรง out นะคะ out เพราะว่าอันนี้หูฟังคือบางทีถ้ามีคนอื่นถ่ายให้อะเขาสามารถเสียบหูฟังนะคะ เพื่อที่ทดลองฟังเสียงได้ว่าคนที่พูดอยู่อะเสียงเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เบลก็จะเอาสายอีกข้างนึงเนี่ยไปต่อกับช่องที่มันเขียนว่าเป็นไมโครโฟนของกล้องค่ะ
ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะไปยืนพูดตรงนู้นกันนะคะ ตอนนี้ก็คือย้ายกล้องออกมานะคะ ให้อยู่ห่างๆจากโซฟาที่เราถ่าย unbox ตอนแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงดูว่าเสียงมันเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งปกติเนี่ย ถ้าเป็นการถ่ายทำทั่วๆไปนะคะ เวลาทำคลิป นั่งพูดหรือว่าอะไรแบบนี้เราไม่มีทางที่จะยืนไกลจากกล้องได้ขนาดนี้ แล้วก็บันทึกเสียงได้ชัดเจนขนาดนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยช่วยชีวิตแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะตอนนี้อยู่ไกลนะคะแล้วก็ยังได้ยินอยู่ใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เบลเชื่อว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก็คือเวลาพูดเนี่ยเราไม่ต้องตะโกนเยอะค่ะ <laughs> บางทีใช้ไมค์ที่ติดกับกล้องมานะคะ เสียงมันไม่ได้ยินทำให้เราจะต้องตะโกนเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้จริงๆข้างนอกเนี่ยมีเสียงรถวิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวตอนไปตัดคลิปเดี๋ยวไปฟังว่าได้ยินเสียงรถที่วิ่งอยู่ข้างนอกหรือเปล่าด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อมานะคะ เดี๋ยวจะไปทดสอบตอนยืนที่ระเบียงให้ดูนะคะว่าเสียงรบกวนมันประมาณไหน ทีนี้เดี๋ยวพอไปยืนที่ระเบียงเนี่ย จะทำให้ดู2แบบนะคะ ก็คือแบบที่ใส่ ขนแมวฟูๆอันนี้กับแบบไม่ใส่ละกันนะคะ ไปดูกันค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ระเบียงทางด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับไมค์ที่ติดหัวฟูๆอันนี้ไว้นะคะ ด้วยความเชื่อที่ว่าเขาจะช่วยลดเสียงรบกวนที่เข้ามานั่นเอง ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ายืนพูดตรงนี้เนี่ยแล้วเสียงจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> เดี๋ยวลองถอดตัว ที่ครอบไว้นะคะ ออก ตอนนี้นะคะก็ถอด ตัวขนแมวออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้มีตัวช่วยกรองเสียง ต่อไปเดี๋ยวเราลองไปดูที่ทางเดินแบบก้องๆกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตอนนี้นะคะเบลก็ยืนอยู่ที่โถงทางเดินนะคะ ที่ด้านหน้าลิฟท์ที่ก็ก้องแล้วก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะ ปกติเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เพราะเราต้องพูดกระซิบกระซิบด้วยความแบบเกรงใจคนอื่นด้วย <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวมาดูอานุภาพของ DJI นี้กันว่าจะทำได้ดีขนาดไหนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาทุกคนมารู้จัก DJI Microphone Wireless Microphone จิ๋วที่เบลคิดว่าแจ๋วมากๆตัวนี้ค่ะ คือถ้าให้ถามว่าเทียบกับตัวอื่นแล้วเป็นยังไง คือส่วนตัวไม่เคยใช้ Wireless microphone ตัวอื่นนะคะ แต่ความรู้สึกว่าเวลาบางทีเห็นคนอื่นใช้ wireless microphone เนี่ย มันจะค่อนข้างอันใหญ่เทอะทะ แล้วก็เห็นว่าเราแบบใช้ wireless microphone อยู่แต่อันเนี้ยซ่อนได้แนบเนียนมากแทบไม่เห็นเลยใช่ไหมคะว่าเบลติดอยู่ที่ตรงไหน น้ำหนักเบาแล้วก็เหมาะกับคนที่ขี้ลืมแบบเบลมากๆ เพราะว่าในกล่องเนี้ยอย่างที่บอกเนาะชอบมากๆ เรานับได้เลยอะว่าใส่อะไรไปครบหรือยังนะคะ เวลาที่เราเอาไปทำงานข้างนอกแบบนี้นะคะ ด้วยราคา 11,990 บาทประมาณนี้นะคะ หมื่นต้นๆแบบนี้คุ้มค่ากับการใช้งานของเบลมากๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองไปดูกันที่ร้านก่อนได้เลยนะคะ ก็มีร้านค้าชั้นนำทั่วไป แต่ถ้าใครที่ดูคลิปรีวิวนี้หรือว่าอยากจะซื้อออนไลน์ให้มาส่งที่บ้านให้ทันใจแล้ว เดี๋ยวเบลทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะสำหรับคนที่อยากได้ DJI Microphone ตัวนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะชอบคลิป unbox review คลิปนี้ของเบลกันนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ทำเลย ก็ยากเหมือนกันเนาะ <laughs> การรีวิวอะไรสักอย่างแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่อยากทำเพราะว่าไมค์ตัวเนี้ยใช้งานง่ายจริงๆ ชอบมากๆ แล้วก็อยากป้ายยา อยากบอกต่อนะคะ ยังไงก็ ใครที่กำลังมองหา wireless microphone อยู่ ไปลองกันนะ มันดีจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้เบลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนไว้นี้